สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาวาดคาปิบาร่าค่ะ หรือบางคนเรียกว่าหนูยักษ์ หรือหนูน้ำ หรือบางคนก็เรียกหนูน้ำยักษ์นะคะ เราก็จะเห็นบ่อยๆในบ่อน้ำพุร้อนของญี่ปุ่นนะคะ เพราะมันชอบแช่น้ำพุร้อนมากๆเลย เราจะให้เขานอนอยู่บนโขดหิน เราวาดโขดหินขึ้นมาก่อน วาดหัว หัวเป็นวงรี แล้วก็วาดตัวโค้งๆ โค้งตามโขดหินที่เราวาดนะคะ วาดขาหลัง มาตรงท้อง ขาหน้า มีนิ้วมือด้วยนะคะ มีนิ้วมือเราก็ใส่ไป4นิ้ว หัวของคาปิบาร่าก็จะไม่เป็นวงรีมากนะคะ แล้วก็วาดปาก เขากำลังนอนหลับสบายเลย ปากยิ้มยิ้มใส่จมูกด้วย เราใส่จมูกเป็นสามเหลี่ยมหรือวงรีก็ได้ค่ะ แล้วก็วาดตารูปตัวยู เพราะว่าจะได้ดูเหมือนว่าเขาหลับอยู่ วาดหู หูเล็กๆนะคะ ใส่ส่วนขนตรงขาหลังด้วย เพราะว่าตรงส่วนมือกับเท้าของคาปิบาร่านี่ แทบจะไม่มีขนเลยนะคะ วาดน้ำ เราจะให้เขาอยู่บนโขดหินที่อยู่ในบ่อน้ำพุร้อนนะคะ นี่ง่ายมากเลยกับคาปิบาร่าตัวอวบอ้วน เราก็ใส่หินก้อนเล็กๆเข้าไปบ้างอะไรอย่างนี้นะคะได้ หรือใครอยากจะใส่เป็นหญ้านิดนึงก็ได้นะคะ จากนั้นเรามาลงหมึกกันนะคะ เริ่มจากส่วนหัว แล้วก็หู มีหูด้านใน วาดหัวทั้งหมดเลยนะคะ จนถึงปาก แล้วก็ตรงส่วนคาง จมูก แล้วก็ตารูปตัวยู หูอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งเราจะไม่เห็นหูด้านในนะคะ แล้วก็หลัง มาจนถึงขาหลังเลย วาดนิ้วเท้าให้เขาด้วย มี4นิ้วใส่ไป ตรงปลายก็จะแหลมๆหน่อย เพราะว่าปกติแล้วคาปิบาร่าก็จะมีเล็บด้วยนะคะ ใส่ขนด้วย ขนตรงข้อมือกับข้อเท้านะคะ แล้วก็โขดหิน จากนั้นวาดส่วนโค้งของน้ำ แล้วก็โขดหินริมน้ำนะคะ เราก็มาวาดคลื่นของน้ำนิดนึงเล็กๆ เพราะว่ามันอยู่ในบ่อน้ำพุร้อนก็จะ ไม่ค่อยเป็นคลื่นใหญ่แบบในแม่น้ำหรือทะเลนะคะ เสร็จแล้วค่ะ คาปิบาร่า เจ้าหนูยักษ์